Wilaibrands สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Channel ดี Wilaibrands กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้วิไลมานำเสนอชุดลูกไม้รุ่นใหม่ๆ ให้คุณแม่ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะวิไลจะนำชุดรุ่นนะคะ Z008 สวยบรือสวยระบือต้อง Z008 ค่ะ ตัวนี้เป็นสีส้มโอรสสวยเด็ดเผ็ดร้อนนะคะ ใส่ไปที่ไหนแซ่บได้ใจทุกที่นะคะ ด้วยลูกไม้อลังการแบบนี้ นะคะ ด้วยด้านในที่ตัดเย็บคุณภาพด้วยผ้านิ่มๆ ด้วยผ้าวาเลนติโนใส่สบายไม่ระคาย ด้านหน้าด้านหลังใช้ลูกไม้นอกปักเต็มหมด แล้วตัวนี้นะคะเป็นลูกไม้ แบบ เขาเรียกว่าอะไรสามมิตินะคะ จะมีความนูนของดอกขึ้นมาด้วย ใส่แล้วจะดูหรูหราพรีเมียมมากๆนะคะ สามารถใส่ได้กับผ้าถุงทุกสีนะคะ อย่างที่วิไลใส่อยู่เนี่ยผ้าถุงสีน้ำเงินก็ใส่ได้ หรือจะเป็นแบบว่าผ้าถุงสีชมพู ผ้าถุงสีกระปินะคะ Oh my god it really beauty นะคะ ตัวนี้นี่นะ คุณแม่ขาตัวนี้ใส่แล้วให้มันทั้งลือกันทั้งอำเภอไปเลยแม่เอ้ยไหนๆลูกฉันจะมีงานนะ เอาให้เขาลือกันเลย หรือว่าฉันจะไปงานบุญเนี่ย เอาให้สะเทือนถึงเทวดาเลยว่าโอ้โหใส่ชุดลูกไม้อะไรเนี่ย นางฟ้ายังอยากใส่ด้วยเอาจริงเอาจริง งานนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะคะ เสื้อลูกไม้ตัวนี้นะคะ จากราคานะคะ ป้ายนะคะ 3,990 บาทนะคะ ใครเห็นคลิปนี้นะคะลดไปเลยครึ่งราคาเหลือเพียง 1,590 นะคะเอาไปใส่กับผ้าถุงสวยๆได้เลยนะคะ เป็นผ้าลูกไม้แบบนิ่มๆนะคะ จะไม่คันแม้ไม่ได้ใส่ซับในนะ ดูได้เลยความแบบว่า พีคของเขานะคะ แต่งคอปีนหน่อยๆด้วยนะ สวยมากๆนะคะ รุ่นนี้สำหรับคุณแม่ๆที่ชอบนะคะ สามารถแชท add ไลน์แล้วบอกว่าขอดู Z008 หน่อยได้ไหมจ๊ะ ถ้าสามารถให้ดู Z008 เนี่ย คุณแม่จะ F ทันที คุณแม่ทักมาเลยค่ะที่ LINE @wilaibrands นะคะ หรือโทร 0953766659 นะคะ เรามีหน้าร้านค่ะไว้ใจได้นะคะ แล้วก็เราตอบโจทย์ชุดลูกไม้มาหลายปีแล้วนะคะ โรงงานที่เราผลิตเนี่ยงานตัดเย็บคุณภาพเกรดส่งออกเสื้อทุกแบบทั่วโลกมาแล้วนะคะ นานถึง 14 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเสื้อลูกไม้ต้องไว้ใจเราค่ะ ชุดลูกไม้ Wilaibrands นะคะ ด้วยรักจากใจ Wilaibrands แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เข้าไปทำอะไรออกมา